ริโอเฟอร์ดินานด์ครับออกมาบอกว่าเขาไม่เห็นใจแอนโทนีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับที่โดนแฟนบอลโห่ระหว่างเกมที่แมนยูบุกชนะฟูแล่ม 1-0 ครับพร้อมชี้บอกว่าแอนโทนีไร้ประโยชน์ครับนักเตะอย่างวิลเลียนในวัย 35 ปีของฟูแล่มยังดีสักกว่าแอนโทนีอีกนอกจากนี้นะครับริโอเฟอร์ดินานด์ยังโดนเอริกเทนฮากครับไล่ให้ไปดูฟอร์มการเล่นของแมนยูเมื่อฤดูกาลก่อนครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเกมที่คาเวนคอตเทจครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บุกไปชนะฟูแล่ม1-0นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับรูปเกมในเกมดังกล่าวแมนยูครับเล่นได้อย่างเน่ามากโดยเฉพาะเกมรุกครับเล่นไม่เป็นอ่าวเลยครับนอกจากนั้นนะครับฟอร์มการเล่นของแอนโทนีนี่คืออีกหนึ่งคนที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดด่าเยอะมากครับเมื่อวานนี้บอกเล่นไม่มีประโยชน์เอาซะเลยครับ และในระหว่างที่แอนโทนีโดนเปลี่ยนตัวออกครับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้ก็โห่ทางแอนโทนีเสียงดังเป็นอย่างมากนะครับ และหลังจากที่จบเกมดังกล่าวครับริโอเฟอร์ดินานด์ครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า เขาไม่ได้เห็นอกเห็นใจแอนโทนีเลยแม้แต่นิดเดียว คุณจะสัมผัสได้ถึงความหงุดหงิดทันทีเมื่อเขาได้บอลนี่มัน 11 เกมมาแล้วแต่เขายังไม่สามารถยิงประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวมันน่าผิดหวังมากๆสำหรับผู้เล่นตำแหน่งเกมรุกแบบแอนโทนี และถ้าหากเปรียบเทียบกันในเกมวันนี้ระหว่างแอนโทนีกับวิลเลียนในวัย 35 ปีของฟูแล่มวิลเลียนยังมีประโยชน์มากกว่าแอนโทนีซะอีก ซึ่งถ้าแรดฟอร์ดกลับมาในเกมหน้าผมสงสารกานาโชเป็นอย่างมากซึ่งจะต้องตกมาเป็นตัวสำรองของแอนโทนีอีก แน่นอนนะครับคุณต้องมีการแข่งขันภายในทีมและในการส่งผู้เล่นลงสนามในแต่ละเกมคุณก็ต้องเลือกนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดณเวลานั้นลงสนาม และถ้าหากว่าในเวลานี้แอนโทนีถูกมองข้ามไปผมคิดว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งใดๆเลยเพราะฟอร์มการเล่นของเขาณเวลานี้ห่วยมาก และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์นะครับของริโอเฟอร์ดินานด์ที่พูดถึงแอนโทนีในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วครับ และนอกจากนี้นะครับหลังจบเกมที่แมนยูบุกไปชนะฟูแล่มที่แคเวนคอตเทจ1-0นะครับซึ่งรูปเกมในเกมนี้น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากครับริโอเฟอร์ดินานด์ครับก็มีความกังวลนะครับแล้วเขาก็มีโอกาสไปสัมภาษณ์เอริกเทนฮากโดยริโอเฟอร์ดินานด์ครับก็ยกฟอร์มการเล่นของแมนยูณชั่วโมงนี้ไปเปรียบเทียบกับทีมของสเปอร์ที่มีอังเก้คุมทีมอยู่ไปเปรียบเทียบกับทีมอย่างไบรตันที่มีโรเบโตเดอแซบี้คุมทีมอยู่และไปเปรียบเทียบกับทีมอย่างแอสตันวิลล่าที่มีอูไนเอเมรี่คุมทีมอยู่ ซึ่งหลังจากคำถามดังกล่าวนะครับเอริกเทนฮากก็ตอบว่า ด้วยความเคารพนะริโอคุณไม่เห็นฟอร์มการเล่นของทีมผมเมื่อฤดูกาลก่อนหรือวะ และหลังจากที่เอริกเทนฮากตอบไปแบบนั้นนะครับริโอเฟอร์ดินานด์ก็ถึงกับทำหน้าแบบงงๆนะครับแล้วก็เขาพยายามชี้แจงว่าเขาถามฟอร์มการเล่นณฤดูกาลนี้เขาไม่ได้ถามฟอร์มการเล่นเมื่อฤดูกาลก่อนเลยแหละครับ และนั่นแหละครับก็คือสีสันหลังเกมนะครับที่ริโอเฟอร์ดินานด์ครับได้เดินไปสอบถามทางเอริกเทนฮากถึงฟอร์มการเล่นที่กำลังเน่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มของแอนโทนีครับโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งห่วยครับ11 เกมมาแล้วนะครับที่ไม่สามารถยิงได้เลยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นฟอร์มการเล่นที่น่าตกใจสุดๆครับรวมไปถึงการทำทีมของเอริกเทนฮากครับในเรื่องของการจัดการบริหารเกมรุกครับตอนนี้ฟอร์มของแมนยูเกมรุกนี่โคตรห่วยเลยครับเล่นไป 11 เกมแล้วนะครับยิงประตูคู่แข่งได้แค่ 12 ลูกเท่านั้นครับ และเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มของแอนโทนีคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการจัดทีมของเอริกเทนฮากคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Suzuki นะครับจัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีนะครับกับแคมเปญที่ชื่อว่า Suzuki Triple Bonus Deal นะครับออกรถยนต์ Suzuki วันนี้นะครับพร้อมให้สูงสุดถึง3ต่อด้วยกัน3ต่อที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับต่อแรกครับผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง2ปีด้วยกันต่อที่2ครับมอบส่วนลดเพิ่มอีก 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนส่วนต่อที่3ครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับดิวจัดเต็มดิวพิเศษแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่1ตุลาคมถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ